รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมาติดตามข่าวสารกิจกรรมของวัดหัวกระบือและเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าร่วมโครงการบวชปฏิบัติธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียระหว่างวันที่ 7 มีนาคมถึงวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2569 และเชิญชวนคุณผู้ชมรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงปีใหม่ศักราชใหม่เรื่องเหยียบย่างเข้ามา ครึ่งหนึ่งแล้วนะใกล้จะครึ่งแล้วก็ขอ ปีใหม่ศักราชใหม่นี้ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีดวงดีตลอดปีพ.ศ. 2569 นี้นะขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ช่วงนี้นะก็ <coughs> อากาศเริ่มจะหนาวเย็นกลับมาอีกแล้ว นั้นก็เราท่านทั้งหลายก็ต้องรักษาสุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรงเพื่อจะได้โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่เบียดเบียน ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้นะก็ งาน บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่จำนวน 93 นาค ที่ประเทศอินเดียหรือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดีย เนปาลก็เพื่อ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเรานะซึ่งพระองค์ ทรง มีพระเมตตาต่อพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาติระหว่างที่พระองค์ทรงพระชนมายุอยู่นั้น <coughs> ทรงเสด็จพระดำเนินคู่กับเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา พระสมเด็จพ่อเสด็จไปไหนพระองค์ก็เสด็จไปทุกหนทุกแห่งเนี่ย ฝึกฝนวิชาชีพ ตามชนบทมากมายหลายอาชีพฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่มีวิชาชีพ มีที่ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองกันมาได้โดยตลอดนี่ก็ด้วยอาศัยพระบารมี ขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์แล้วก็โดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเรา เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้วเราท่านทั้งหลายก็ยังมีพระองค์ประทับอยู่ ในจิตในใจและอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพวกเราของพวกเราตลอดกาลตลอดเวลา ฉะนั้นขณะนี้ก็คณะพระธรรมทูต ประเทศอินเดียนะพระธรรมทูตประเทศอินเดียแล้วก็ ประเทศเนปาลวัดไทยพุทธคยา และสมาคมศรัทธาธรรมสถิตวัดแล้วก็ท่านเจ้าคุณวัดพญาสุเรน กรุงเทพมหานคร ร่วมกับบริษัททัวร์จิตอาสาแล้วก็รายการ The People Show ทางททบ.5 แล้วก็ร่วมกับรายการเที่ยวไปมูไปกำไรชีวิต ได้ปรึกษาหารือตกลงกันว่าให้วัดหัวกระบือ หรือว่าให้วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครให้หลวงตา เป็นจุดศูนย์รวมในการบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่จำนวน 93 นาคเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเรานะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีตอบแทนพระคุณของท่านนะตามโอกาสตามเวระตามโอกาสตามเวระที่เราจะทำได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนี้แล้วโยมมีโอกาสมีบุตรหลานที่จะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส หรือว่าจะกวากเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ในคราวครั้งนี้แล้วโดยเฉพาะก็ดังได้กล่าวแล้วเป็นการแสดงออกถึงซึ่งความกตัญญูรู้คุณต่อสมเด็จแม่ของเราและการที่เราจะบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ยโยมไม่เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะทำได้ง่ายๆ ถ้าเราไปจัดคิดจะจัดเองทำเองเนี่ยโยมค่าใช้จ่ายนี่หลายหลายแสนนะหลายหลายแสนเราถึงจะไปจัดได้ แต่ว่านี่คณะ พระธรรมทูตประเทศอินเดีย และก็เนปาลและคณะ สงฆ์หลายส่วนด้วยกันโดยเฉพาะก็วัดท่านเจ้าคุณวัดพญาสุเรนแล้วก็รายการเที่ยวไปมูไปกำไรชีวิตศรัทธาธรรมสถิตแล้วก็ททบ.5 ก็ได้ปรึกษาหารือร่วมกันจัดงานเช่นนี้เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่สมเด็จแม่ของเราดังได้กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นโยม ที่เป็นหญิงเป็นชายก็สามารถจะไปบวชได้นะโยมชายก็บวชเป็น พระภิกษุนะ ณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ที่วัดไทยพุทธคยา ส่วนโยมที่เป็นหญิงเป็นชายก็บวชเนกขัมมะ นะ ทั้งโกนผมและไม่โกนผมนะฮะก็เนี่ยเราได้มีโอกาส เดินทางไปยัง ต้นกำเนิดพุทธศาสนาคือประเทศอินเดียโยม ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรงประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาก็ณที่สถานที่นั้นทรงประสูติทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงแสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานสถานที่ประเทศอินเดียเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนา เราท่านทั้งหลายโยมครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งในภพนี้ชาตินี้มีโอกาสก็ หาโอกาสไปนะ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือมีโอกาส บวชบุตร หลานของท่านเป็นพุทธบุตรบุตรเจ้าในพุทธศาสนาได้ก็จะเป็นกุศลมากมายมหาศาลนะ ขณะนี้ก็มีญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วก็ติดต่อ ขอมาบวชนาคก็หลายท่านด้วยกันนะบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โยมบางคนบางท่านก็บวชลูกชายกำหนดบวชบุตรชายแล้วก็คุณแม่ก็จะติดตามไปด้วยแต่ว่า อาจจะขอเวลากลับก่อนเพราะว่าทั้งหมดมีเวลาถึง9วันนะโยมบางท่านก็จะกลับก่อนแต่กลับก่อนก็ทางคณะทีมงาน ก็จัดให้ขึ้นเครื่องกลับก่อนได้นะหรือท่านที่มีเวลาโยมก็จะได้เดินทางไปแสวงบุญยังสถานที่ต่างๆที่ประสูติตรัสรู้แสดงพระธรรมเทศนาและเสด็จ ดับขันธปรินิพพานและโดยเฉพาะที่พระคันธกุฎีโยม พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเนี่ยโยมอยู่บนเขาคิชกูฏ ทีมงานทัวร์ไหนก็ตามด้วยท่านท่านใดที่ไปแล้วก็จะต้องขึ้นไป สักการะบูชาพระคันธกุฎีหรือไปชมพระคันธกุฎีของ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทับง่ายๆโยมสถานที่ไม่กว้างกว้างประมาณ4เมตร คูณ4เมตรนะ แล้วก็วิวทิวทัศน์นั้นสวยงามมาก หลวงตานี่ไปมา4ครั้งไป4ครั้งเนี่ยโยมต้องไป กราบไหว้สักการะบูชาสถานที่นั้นแล้วก็ไป นั่งเจริญจิตภาวนานั่นโยมจะเห็นในจอทีวีเนี่ยว่าหลวงตาไปแต่ละครั้ง ก็ไปนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาณ พระคันธกุฎี ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าแล้วก็มีวาระหนึ่งไปกับคุณโยมฉลองคุณโยมพันทอง สร้างพระพุทธรูปไปไว้ ณที่พระคันธกุฎีเพื่อให้ญาติโยมทั้งสาธุชนที่เดินทาง ไปยังประเทศอินเดียแล้วก็จะขึ้นไปสักการะบูชา สถานที่ พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ท่านผู้ใดใครไปก็ตามก็จะขึ้นไปนะ ไปดูไปชมแล้วก็ไปกราบไปไหว้พระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าดังได้ที่หลวงตาได้กล่าวแล้วว่าหลวงตาไปแต่ละครั้งแต่ว่าระวาระนั้นก็จะไปนั่งเจริญจิตภาวนาแล้วก็เก็บภาพ จะมีช่างภาพเก็บภาพมา <coughs> ไว้ให้คณะศิษยานุศิษย์ได้ดูได้ดูได้ดูได้เห็นว่านี่พระคันธกุฎีพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ใหญ่โตมโหฬารฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์นี้แล้วมีโอกาส นะ วาระหนึ่งในช่วงชีวิตของเรานี้มีโอกาส ไป กราบไหว้สักการะสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและเสด็จดับขันธนิพพานและโดยเฉพาะบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธองค์ตรัสรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะทำได้ยาก ฉะนั้นนะโยมที่มีบุตรหลาน อายุครบ 20 ปีขึ้นไป แล้วก็โดยประมาณก็ สัก 60 ปีหรือ 60 อาจจะกว่านิดหน่อย แต่ว่าผู้ที่จะบวชเนี่ยก็ต้อง เขาเรียกช่วยเหลือตัวเองได้ไม่พิกลพิการเพราะว่าการเดินทางไปบวชเนี่ยโยม บวชแล้วก็เราก็จะไปเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแม้แต่นั่งในรถเราก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันตลอดกาลตลอดเวลานะฮะเป็นเวลา9วัน 9 วันเนี่ยโยมไปบวชแล้วนะไปบวช ที่ประเทศอินเดียหรือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วเนี่ย ท่านที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือว่าหน่วยงานใดๆก็ตาม เมื่อไปบวชแล้วโยมไม่เสียสิทธิ์ในการลาด้วยนะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณที่วัดไทยพุทธคยาท่านก็แจ้งว่าจะออกเอกสารสิทธิ์ให้นะว่าไปบวช ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็บวชเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเรา มีเอกสารรับรองนะให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ เราก็จะได้ไป สักการะสถานที่ต่างๆดังได้กล่าวมาแล้วนะฮะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็จะได้ไปนั่งเรือชม ในแม่น้ำเนรัญชลา ชมการ เขามีเขาเรียกสวดอรตีหรือว่าสวดเขาเรียกสวดโซฮา มีการประชุมเพลิงเผาศพกันที่นั่นตลอดกาลตลอดเวลาโยม นับเป็นพันๆปีสถานที่นั้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายัง ไฟยังไม่เคยดับนะนั้นโยมมีโอกาสเนี่ยจะได้ไปชมสถานที่ต่างๆก็เชื้อเชิญเจริญพร หรือว่าญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว แต่ว่า มีศรัทธา มีกำลังทรัพย์น้อยก็อาจจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการบวชนาค เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จแม่ของเราก็ ทางคณะทีมงานก็กำหนดไว้ว่า จำนวน93นาคเนี่ยโยมมีกำลังน้อยก็เป็นเจ้าภาพนาคนาคละ1 บาท หรือบวชพระนะองค์ละ1 บาทเป็นเจ้าภาพนะนาคละ1 บาท จากนาคเป็นพระ นาคละ1 บาท93นาค หรือว่ามีกำลังทรัพย์น้อยก็อาจจะเท่าอายุของโยม นะเท่าอายุของเรา แล้วก็ให้เกินอายุสัก1 บาทหรือ9 บาทเป็นการเสริมดวงชะตาเสริมบารมีสร้างคุณงามความดีและเป็นการต่ออายุของตัวเองต่ออายุพุทธศาสนาด้วยนะ การบวชเนี่ยโยมเป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนาไม่ให้สูญสลายหายไปนะโดยฉับพลันให้มีอายุยืนยงคงทน ถึง 5,000 ปีนะ 5,000 ปีนะนี่ 2,569 แล้วนะ 2,000 อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ช่วยกัน สืบต่ออายุพุทธศาสนาด้วยการเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรพุทธเจ้า ในพุทธศาสนาแล้วก็ตามคติโบราณท่านกล่าวไว้ว่า บุคคลที่จะเป็นญาติกับพระศาสนาได้นั้นจะต้องบวชตัวเอง หรือว่าบวชบุตรหลาน ให้เป็นพุทธบุตรบุตรเจ้าในพุทธศาสนาหรือว่า ได้มีกุศลศรัทธาเป็นเจ้าภาพนะจัดบรรพชาสมบทบวชกุลบุตรกุลธิดาของใครก็ได้ แต่มีกำลังรับกำลังศรัทธาเป็นเจ้าภาพอุปสมบทอย่างนี้เราก็จะได้เป็นญาติกับพระศาสนาโบราณท่านกล่าวว่าจะสร้างโบสถ์วิหารร้อยหลังพันหลังก็ยังไม่ได้เป็นญาติกับพระศาสนาฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนเราเป็นชาวพุทธฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธก็จะ ได้เป็นญาติกับพระศาสนานะในคราวครั้งนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็ปีใหม่เหยียบย่างเข้ามา ได้กึ่งหนึ่งแล้วนะ กึ่งหนึ่งคือครึ่งเดือนแล้วก็ยังมีเวลาอีกเดือนเศษๆฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนก็ยังมีโอกาสตัดสินใจนะหรือว่าอธิษฐานจิต แล้วก็จะได้ไปร่วมกันเป็นเจ้าภาพบรรพชาสมบทบวชนาคหมู่จำนวน93นาคเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จแม่ของเราหรือสมเด็จแม่ของแผ่นดินเป็นการตอบแทนพระคุณของพระองค์ท่านนะ ฉะนั้นก็โยมนะอธิษฐานหรือมาที่วัดหัวกระบือโยม มากราบหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือแล้วอธิษฐานจิตต่อองค์ หลวงพ่อโตในอุโบสถหรือพระกิ่งวิบูลย์สุขและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชามากมายหลายอย่างอธิษฐานจิตขอ อธิษฐานจิตว่าเกล้ากระผมหรือดิฉันถ้าหากว่ามีบุญบารมีที่จะ ไปบวช ที่ประเทศอินเดียได้หรือว่าจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ถวายพระกุศลได้ก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จมีโชคมีลาภเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเหมือนดังสายธารา แล้วก็ บุญกุศลอาจจะส่งผลให้เราประสบผลสำเร็จได้ฉะนั้นโยมที่วัดหัวกระบือเนี่ย หลวงพ่อโตจะมีคนมากราบไหว้สักการะบูชากันเป็นประจำทุกวันโยมจะเห็นคงเห็นหลวงพ่อโตขณะนี้เหลืองอลามไปด้วยทองทั้งหลวงพ่อโต องค์ใหญ่และก็องค์ข้างๆและก็ พระสารีบุตรพระโมคคัลลาสารีบุตรแล้วก็ พระกริ่งวิบูลย์สุขเหลืองอลามไปด้วยทองเด่นเป็นสง่าสวยงามแล้วก็นาคทั้งหมดจำนวน93นาคเนี่ยโยมก็จะมาพักนี่ที่ศาลาเด่นเป็นสง่าสวยงามหลังนี้โยม นาคทั้งหมดจะพักที่นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็มาพักที่อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวาขณะนี้ก็กำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่นะเพราะเจ้า93นาคเนี่ยก็ต้องแบ่งพื้นที่กันแล้วก็โยมที่จะไปก็จะมารวมตัวกันที่ทั้งหมด วันที่6นะวันที่6มีนาคมก็จะเป็นวันรวมนาคทั้งหมดจำนวน93นาคและก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่จะไปด้วยก็ต้องมารวมกันที่นี่นะแล้วก็วันที่7เช้ามืดรถก็จะมารับ ที่นี่ที่วัดหัวกระบือนี้ไปเดินทางไปขึ้นรถไปขึ้นเครื่องบิน ที่สุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางไปยังประเทศอินเดียแล้วก็ไปอุปสมบทที่นั่นนะและขณะนี้ก็ โยมก็โทรศัพท์ถ่ายถามถึงเรื่องการไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการถูกฆ่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกพระองค์ขณะนี้ก็โคกระบือ กำลัง ปรับปรุงเนื้อที่พื้นที่เพื่อให้เขาได้อยู่สะดวกสบายแล้วก็จะได้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ คณะศิษยานุศิษย์ก็กำหนดว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้วันเกิดหลวงตาวันที่1กรกฎาคมปีนี้1กรกฎาคมปีพ.ศ. 2519เนี่ยก็คณะศิษยานุศิษย์ก็อยากจะ ขอมอบโคกระบือจำนวน 80 กว่าตัว ให้กับ มูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็กองพันทหารต่างๆเพื่อนำไปไว้เลี้ยงดูแล้วก็จะได้มอบให้กับเกษตรกรสืบต่อไปนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนำมาร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าและก็เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกพระองค์นะ แล้วก็โยมมีโอกาสก็พาหนูหนุ่งน้องมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือโคกระบือที่นี่โยมเป็นกระบือเผือกแล้วก็โยมก่อนจะให้อาหารเขาจะความเคารพนบนอบนะ ฉะนั้นก็โยมมีโอกาสนะลองมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือเขาจะทำความเคารพนบนอบก่อนคำนับเป็นที่เรียบร้อยนี่สัตว์เดรัจฉานเขายังรู้จักเคารพนบนอบฉะนั้นเราท่านทั้งหลายพาหนูหนูน้องๆมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือกันวันนี้ รายการคิดดีแลนด์หมดเวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้เกล้า พร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขซึ่งประทับหรือประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถวัดกระบือนี้ และตลอดทั้งทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาสมัครสมานธรรมคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดอย่าได้แตกแยกความสามัคคีหรือว่าอย่าคิดร้ายทำลายศาสนาของกันและขอท่านได้โปรดช่วยแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ท่านโปรดช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมทุกท่านโชคดีดวงดีปีใหม่ศักราชใหม่แล้วโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรมและโปรดได้ช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโต กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะ และเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างสะพานข้ามคลองวัดหัวกระบืออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและสมุทรสาครค่ะ และเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าร่วมโครงการบวชปฏิบัติธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2569 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 087-500-5800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ